อ๋อปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้นปวดในเส้นเป็นเส้นเนี่ยปวดเข่าเดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เคยไปหาหมอหมอหลังอะนะ
ค่ะ ค่ะ
กินยามาแต่ก็ยังไม่หาย
อ๋อค่ะ
แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นก็ไม่หาย
อ๋อค่ะ
ก็ดี
ค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ตัวเนี้ย พอดีหลานสาวมา
อ๋อหลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยค่ะคุณป้าก็ทานจริงนะคะตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ค่ะค่ะทานค่ะ ทานค่ะ สองกล่องค่ะเหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้ว
อ๋อ จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีจะ ค่ะค่ะช่วยไปดูเข่า ค่ะ
ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า
อ๋อค่ะ
จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันตึงไง
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็พอทีนี้หลานสาวก็มาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้ที่ป้าเขา
อืม
ว่าป้าอีกคนก็กินดีแล้วก็มาให้กินอ่ะทีแรกเขาไม่ให้กินก่อนอ่ะ
ค่ะ จ้ะ อือฮึ
ให้ลองของก่อนแล้วก็กินกินก็เออก็ดีดีก็
ค่ะแล้วเป็นอาการมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่65เรื่อยมานะแต่ว่า
โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันทนได้ไง
อ๋อทนได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมค่ะ
ปวด ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอ่ะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดูก็
อือฮึอือฮึ เห็นอาการที่เคยปวดนี่คือ
ค่ะพอค่ะค่ะ
หายปวดแล้ว อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
ขึ้นบันไดมันก็ดัง
มีเสียงดังใช่ไหมคะ
แกรบ แกรบเหมือนในเราหักอะไรตามนี่แหละแต่ทีนี้ก็
ค่ะ
เวลานั่งขัดสมาธินานๆมันก็ปวดแต่ตอนนี้เผอิญก็พอกินตัวนี้เข้าไปรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นทุกส่วนเลยนะกระดูกอะไรนี่มันไม่ปวดไม่
ก็คือดีขึ้นใช่ไหมคะ
มันดีขึ้นนะฮะเนี่ยหัวเข่าเนี่ยค่ะเนี่ยขาเคยหักอะฮะแต่ตอนนี้ไม่กล้าวิ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะออกวิ่งได้อะไรได้แล้วก็
ก็คือหลังจากที่ทานตัวนี้เนาะ
มันก็ผื่น ใช่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทวินสมศรี อยู่จังหวัดพะเยาค่ะ พอดีปวดหัวเข่าแล้วก็ไปไหนไม่ได้ลุกไปไหนไม่ได้ ไปตลาดก็ไม่ได้ บางทีก็แอบร้องไห้ แล้วก็ ต้องพาเขาซื้อกับข้าวมาให้ เดินไม่ได้เลย จะลุกจะนั่งก็ลำบาก จะไปไหนก็ลำบากลำบากมากปวดหัวเข่ามาก พอดีหลานแนะนำมากินตัวนี้ แล้วรู้สึก ที่เจ็บหัวเข่าอ่ะ ดีมาก เดินเดินไปไหนก็ได้ ทีแรกๆมันบวม บวมแล้วก็หลานให้แนะนำว่ากินตัวนี้ดู พอได้กิน2 กล่อง แล้วก็ หาย เดินไปไหนก็ได้ ไปตลาดก็ได้ไม่ต้องได้ผัก ไปซื้อของตอนนี้เดินได้ไม่เสียงดัง ไม่บวมตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลย มันเปลี่ยนชีวิตฉันไปจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สาหร่ายมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ ดีบูนนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ฟื้นฟูในเรื่องของปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ สามารถปรึกษาสาหร่ายได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีการแพ็คของที่จะจัดส่งลูกค้านะคะ ก็คือจะส่งมีบริการจัดส่งทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ปวดข้อปวดเข่านะคะ สามารถสั่งซื้อกับสาหร่ายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ค่ะ รับรองได้ของแท้แน่นอนค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา